สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีกับ KruNooDee ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของ วงดนตรีสากลประเภทต่างๆ จะมีวงดนตรีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระดนตรี
วงดนตรีสากล การผสมวงดนตรีสากล คือการนำเครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทมาบรรเลงร่วมกัน อาจมีเครื่องดนตรีมากหรือน้อยตามรูปแบบของวงดนตรีนั้นๆ การจัดรูปแบบของวงดนตรีสากลแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ วงออเคสตรา วงแบนด์
วงเชมเบอร์มิวสิค
วงออเคสตรา หรือบางครั้งเรียกว่าวงดุริยางค์ซิมโฟนี ประกอบด้วยเครื่องดนตรีสี่ประเภท คือ เครื่องสาย เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ และเครื่องตี แต่จะเน้นเครื่องสายเป็นหลัก ถือเป็นเครื่องดนตรีสำคัญของวง ลักษณะการบรรเลงจะมีผู้อำนวยเพลง หรือ conductor ทำหน้าที่ควบคุมเพลง วงดนตรีประเภทนี้จัดเป็นสามขนาด คือ วงขนาดเล็ก วงขนาดกลาง และวงขนาดใหญ่ ซึ่งลักษณะของวงดนตรีประเภทนี้จะให้อารมณ์ทั้งตื่นเต้น เร้าใจ และเศร้า เป็นวงดนตรีที่มีความไพเราะมาก เนื่องจากใช้เครื่องดนตรีประเภทไวโอลินเป็นหลักนะครับ วงแบนด์ วงดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเป่าเป็นหลัก วงแบนด์แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ วงโยธวาทิตมีลักษณะคล้ายแตรวง ประกอบด้วยเครื่องดนตรีสามกลุ่ม คือ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ และเครื่องตี นิยมบรรเลงในสนามกว้าง และใช้ประกอบในการเดินขบวนและกิจกรรมต่างๆ ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้จะให้ความรู้สึกที่คึกคัก ฮึกเหิม ปลุกใจนะครับ วงโยธวาทิตประกอบด้วย กลุ่มเครื่องเป่าลมทองเหลืองได้แก่ ฮอร์น ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทรูบา และยูโฟเนียม กลุ่มเครื่องเป่าลมไม้ได้แก่ ฟลุต ปิโกโล โอโบ คลาริเนต และบาสซูน กลุ่มเครื่องตีได้แก่ กลองใหญ่ ทิมพานี ฉาบ ไทรแองเกิล และไซโลโฟนนะครับ วงแจ๊สเป็นวงดนตรีที่มีต้นกำเนิดจากชาวอเมริกันนิโกร หรือชนผิวดำ เป็นการบรรเลงแบบสร้างสรรค์ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงจะใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี และเครื่องประเภทมีลิ่มนิ้ว ลักษณะเสียงของวงแจ๊สจะให้ความคลึกครื้น สนุกสนาน เร้าอารมณ์นะครับ แตรวงจะใช้เครื่องดนตรีสองประเภท คือประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง และเครื่องตีกระทบ แตรวงจะใช้บรรเลงในการเดินสวนสนาม หรือขบวนแห่ ใช้ในการแสดงกลางแจ้ง ซึ่งอาจจะเห็นการบรรเลงแตรวงได้ตามงานบวชในประเทศไทย ลักษณะเสียงดนตรีของแตรวงจะให้ความรู้สึกสนุกสนาน เร้าใจ เพราะเครื่องดนตรีที่ใช้เป็นเครื่องเป่าและเครื่องตีนะครับวงคอมโบเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เป็นวงดนตรีที่มีการขับร้อง เพราะมักใช้ประกอบการเต้นรำในสถานที่ต่างๆ งานรื่นเริงทั่วไป มีเครื่องดนตรีประมาณ สามถึงสิบ ชิ้น ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องจะใช้บทเพลงตามสมัยนิยม ลักษณะเสียงวงคอมโบจะมีความสนุกสนาน เพราะใช้ในงานรื่นเริงนะครับ วงบิ๊กแบนด์เป็นวงดนตรีที่พัฒนามาจากวงดนตรีแจ๊ส ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี และดับเบิลเบส ใช้บรรเลงประกอบงานเต้นรำ ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้จะคลึกครื้น สนุกสนาน หรือช้า นุ่มนวล อ่อนหวานนั้น ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงที่ใช้บรรเลงนะครับ
สาม วงเชมเบอร์มิวสิก เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก และไม่จำกัดประเภทของเครื่องดนตรี แต่เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ ได้แก่ เครื่องดนตรีประเภทไวโอลิน ลักษณะการบรรเลงจะใช้ผู้เล่น สองถึงเก้า คน ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้ จะเป็นการบรรเลงแบบง่ายๆ สบายๆ เสียงที่ได้ฟังจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์นะครับ
เรามาดูตัวอย่างวงดนตรีประเภทต่างๆกันนะคะ วงออเคสตรา วงโยธวาทิต วงแจ๊ส วงคอมโบ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทราน
แตรวง และวงเชมเบอร์มิวสิก
เสียงขับร้องที่ใช้ในวงดนตรีสากล เสียงของผู้ขับร้องในวงดนตรีสากล เป็นเสียงที่มีความไพเราะ มีทั้งเสียงสูงและต่ำ ผู้ขับร้องในวงดนตรีสากล จะไม่มีการทำเสียงเออ เสียงเอย เหมือนผู้ขับร้องในวงดนตรีไทย แต่อาจมีการเอื้อนเสียงเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของบทเพลง ซึ่งเสียงขับร้องจะต้องมีความเหมาะสมกับวงดนตรี รวมถึงมีทักษะการขับร้องและน้ำเสียงที่ดีด้วยนะครับ